สวัสดีครับครับสุขสันต์สี่เก้าเก้าหาได้ก็กินหาไม่ได้ก็กินครับ มาดูครับ หลุมแรกครับตัวเสียมครับ มาดูครับ ขุดสดแล้วครับ แล้วก็ อยากให้ชมความยาวของมันดูครับ ว่าจะยาวแค่ไหนนะครับ ดูกันครับ เสียมขึ้นมาก่อนครับ ดูกันครับ โอ้หัวบ่ใหญ่หรอก ผมไม่ยาวครับ เมตรกว่าๆครับ หัวบ่ใหญ่พอไม่เย็นเนี่ย
ระวังเงา
ยาวเนี่ย
โอ้ยนี่แหละมันงาม ต้นกันเนี่ยแล้วก็หัวพูดอยู่เดียว
เออให้ประมาณเมตรกว่าๆเองครับ ครับความยาวนะครับ แต่ก็สวยพอดีกำลังพอกินนะครับ ครับไปครับ ดูต่อไปครับ นะครับมาดูเครือที่สองครับนี่เครือแรกนะครับ ยังไม่ตัดนะครับ เครือที่สองครับ มาดูกันครับว่า ยาวแค่ไหนนะครับ วันนี้ สองสองหัวสองหลุมแรก จะลองดูครับยังไม่สับ ใส่กระสอบนะครับ เพื่อจะให้ดูนะครับ นี่ครับ ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ ความยาวก็ไม่น่าจะแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ ครับสวยๆเลยครับ ดูครับ ความยาวจะเท่ากันไหมครับ แต่ใหญ่กว่าเมื่อกี้นะครับ ยาวกว่าเมื่อกี้อยู่ประมาณเล็กน้อยครับ แต่ก็ใหญ่กว่าด้วยครับ นี่ครับ ยาวความใหญ่ความสวยนะครับ นี่ครับ เอ้ยสุดยอด นะครับ ต่อไปก็คงจะไม่ได้ดูอย่างนี้นะครับ คงจะได้สับใส่กระสอบนะครับเพราะว่าไกลรถนะครับ ไปครับ สุดยอดเยี่ยมจริง ครับมาดูหลุมที่สามครับ อ้าวที่วางโทรศัพท์ไม่มีครับพี่น้อง เอาวางตรงนี้แหละ พอได้ดูก็พอ <laughs> เพราะว่าหลุมมันลึกมากครับ
ดูตอนวินขึ้นก็พอดิ
แค่มุดลงก็กว่าจะถึงครับ หัวนี่พอใช้ได้นะครับ สวยเลยครับ
เอาแหลมๆให้เบิ่งเนี่ยนะ
อ่าค่อยมาดูตอนจบครับ
สามหัว
โอ้เท่ากันเลยครับสามหัวครับแต่ใหญ่กว่าแค่นั้นเองครับ
ตามแทกไว้ ตามแทกไว้
ดูเสียมครับดูเสียม มิดพอดีเลยครับ นี่ครับ มิดหลุมพอดีเลยครับเนี่ย ครับความยาวครับนี่หัวสุดท้ายนะครับเนี่ย ขึ้นมาเมื่อกี้ครับ หัวใหญ่กว่านะครับ สุดยอดครับดูครับ ก็คงจะเทียบไม่เห็นประมาณนี้แหละครับเพราะว่าจะได้เดินไปไกลแล้วครับ จะได้สับใส่กระสอบกันแล้วครับ ความยาว น่าจะ หนึ่งเมตรกว่าๆนะครับ แต่ลึกมากนะครับเพราะว่าคอยาวดูครับ โน่นก้นหลุมครับ ส่องกันไม่เห็นเลยครับครับ <laughs> สุดยอดในการขุดครับไปครับ สวยๆครับ สุดยอดนี่ครับ ปลายอ่อนสวยๆนี่ครับ เยี่ยมจริงครับวันนี้เยี่ยมจริง ครับมาดูสรุปกันครับรีบๆหน่อยนะครับเพราะว่า มีคอนเสิร์ตอยู่ข้างบ้านนะครับ นี่ครับมันวันนี้ครับ ดูความแตกต่างกันหน่อยนะครับระหว่าง อ่านี่คือมันน้ำนะครับหัวใหญ่นี่ครับ มันน้ำนะครับ ใหญ่สวยเลยครับ มันน้ำนะครับเนี่ย ซึ่งจะต่างกับมันเฮิร์บก็ ดูยากครับ สีและรากมันจะไม่เหมือนกันนะครับ อู้ หักเละเลยครับ หล่นจากโต๊ะนะครับนี่แหละครับ ความมันวันนี้นะครับ ครับ รีบๆครับเพราะว่าคอนเสิร์ตจะมานะครับนี่คือมันน้ำนะครับส่วนมันเฮิร์บก็ จะมีความแตกต่างกันนิดน้อยนะครับ นี่ครับ ผิวมันจะเนียนกว่านะครับแล้วก็สุดหัวนี่ครับจะเป็นแบบนี้ครับ ส่วนสุดหัวของ มันเฮิร์บจะเป็นอย่างนี้ครับ ครับจะเป็นแหลมๆอย่างนี้ครับ ครับ ครับ ประมาณนี้เลยครับกับการหาอยู่หากินวันนี้นะครับไปครับ สวัสดีครับเดี๋ยวคอนเสิร์ตจะมาครับเพราะข้างบ้านก็เปิดเพลงนะครับขอบคุณครับแล้วสวัสดีครับ